สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัวโคมไฟใต้น้ำสระว่ายน้ำครับ ตัวนี้ Hotook สามสิบห้า วัตต์ สิบสอง โวลต์ เอ ซี หรือ ดี ซี ก็ได้นะครับ เป็นไฟ slim นะครับ ไฟ slim ที่บางมากนะครับนะตัวนี้หนาเพียง เจ็ดจุดห้า มิลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับตัวนี้ ยี่สิบหก เซนครับ เป็นโคมไฟพลาสติกนะครับ กันน้ำดีมากนะครับ กันน้ำสองชั้น ไอ พี หกสิบแปด นะครับ สายยาว สี่ เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ slim บางเฉียบเลยครับ ตัวนี้สามารถสวมนะครับในท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อไฟเนี่ยสี่หุ่นได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็มีลูกยางกันซึมด้วยสำหรับท่อที่ฝังไว้เป็น หกหุ่นก็สามารถใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มีมาด้วยนะครับในชุดนี้นะครับ สามสิบห้า วัตต์แสง warm white ครับตัวนี้นะสว่างมากๆเลยนะครับ น่าสนใจครับ แอล อี ดี Slim Hotook ครับ